สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากการพาไปชมดอกกล้วยไม้สวยๆ วันนี้ผมจะเข้ามาในป่าเพื่อถ่ายแหล่งที่อยู่ของรองเท้านารีขาวสตูลให้ได้ชมกันนะครับ จุดนี้คือแหล่งตามธรรมชาติของรองเท้านารีขาวสตูลเลยนะครับ นี่คือแหล่งที่อยู่อาศัยของเขานะครับ เขาก็จะอยู่ตามก้อนหินที่มีเศษดินแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเอื้องม้าวิ่งด้วยนะครับ ขึ้นปะปนกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีขาวสตูลกำลังตูมดอกด้วยนะครับ สวยงามธรรมชาติมากเลยนะครับ นี่คือตามธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกกอหนึ่งครับ ผมจะพามาให้ชมกันนะครับ กอนี้ก็กำลังตูมดอกคู่เลยนะครับ สวยงามธรรมชาติมากเลยครับ กอนี้กำลังออกดอกเลยนะครับ เฟิร์นสวยๆในป่านะครับ สวยแปลกตามากครับ เจออีกหนึ่งกอนะครับ กอนี้ใบลายสวยมากครับ รองเท้านารีขาวสตูลจากแหล่งธรรมชาตินะครับ ใบลายสวยมากเลยนะครับ พามาชมนะครับ เราไม่มีการเก็บใดๆนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอื้องม้าวิ่งนะครับ เอื้องม้าวิ่งจากทางใต้นะครับ เป็นม้าวิ่งของภาคใต้ใบก็จะยาวๆหน่อยนะครับ เสียดายนะครับ ช่อดอกของเขายาวมากๆเลยนะครับ แต่ดอกของเขาร่วงไปหมดแล้วนะครับ ม้าวิ่งภาคใต้ก็จะขึ้นอยู่ในพื้นที่เดียวกับรองเท้านารีขาวสตูลเลยนะครับ พบเจอได้ยากแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับม้าวิ่งทางภาคใต้นะครับ ใบก็จะยาวแบบนี้เลยครับ เจอแล้วนะครับสำหรับเอื้องม้าวิ่งที่กำลังติดดอกนะครับ แต่ดอกของเขายังไม่บานนะครับ นี่นะครับ ช่อดอกเขากำลังตูมเลยนะครับ ยังไม่บานนะครับ ถ้าบานอยู่กลางป่าแบบนี้ก็จะต้องสวยมากๆเลยนะครับ อีกกอนะครับสำหรับรองเท้านารีขาวสตูลครับ กอนี้ช่อดอกเก่าของเขายาวมากๆเลยนะครับ สังเกตว่าเขาติดฝักเลยนะครับ ขึ้นอยู่แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากครับ เขาก็จะขึ้นอยู่ตามผาหินแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจปลูกเลี้ยงนะครับ ลองสังเกตถิ่นที่อยู่ของเขาได้เลยนะครับ และสามารถปรับใช้วัสดุปลูกและจุดที่วางตำแหน่งในการปลูกได้นะครับ เขาอยู่แบบนี้เลยนะครับ ตามธรรมชาติของเขาครับ ด้านบนก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ เจอขาวสตูลอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับเขากำลังจะแทงช่อดอกเลยนะครับ ต้นเล็กๆของเขาก็จะงอกแบบใต้ใบไผ่แบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเอื้องม้าวิ่งเหมือนกันนะครับกำลังแทงช่อดอกครับ ป่าภาคใต้อุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆเลยนะครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับ แค่ลวดลายของใบของเขาก็สวยแล้วนะครับสำหรับรองเท้าลีขาวสตูลนะครับ